สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวปืน นะหรือว่า Khan Arms MLT สิบสอง นะครับลายพรางทหารนะซึ่งผมเนี่ยได้ยิงทดสอบไว้นะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปให้ชมกันนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับตัวปืนเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งก็คือเรื่องของการยิงนะตัวปืนเนี่ยผมยิงนะครับเดิมๆจากโรงงานแกะกล่องเลยปรากฏว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยเล็งพอดีนะครับจัดศูนย์พอดีแต่ว่ากลุ่มเนี่ยลงล่างก็มีการปรับแต่งนะครับซึ่งศูนย์หลังเนี่ยมันขยับขึ้นลงไม่ได้แต่ว่าขยับซ้ายขวาได้ศูนย์หน้าเนี่ยปรับขึ้นลงได้จึงต้องไปปรับที่ศูนย์หน้านะฮะในช่วงแรกก็ลืมสารภาพนะครับว่าลืมว่าถ้ากลุ่มเนี่ยมันอยู่ข้างล่างจะต้องปรับศูนย์หน้าเนี่ยขึ้นหรือลงนะเกิดความสับสนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อเอ่อลองนั่งนึกดูนะก็ปรับไปตามนั้นซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับเรื่องของการปรับแต่งศูนย์ทีนี้มาดูที่เรื่องของศูนย์ปืนนะครับปกติถ้าเป็นปืนพกสั้นนะก็จะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นไฟเบอร์ออปติกสีแดงนะ เราก็จะจัดศูนย์นะครับให้ศูนย์หน้าเนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์หลัง ศูนย์หน้าชัด ศูนย์หลังเบลอร์นะครับเป้าเบลอนะก็กะประมาณไปนะครับประมาณนี้นะทีนี้นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายผมก็จะขออนุญาตนะครับใช้อุปกรณ์ นะซึ่งตัวนี้ก็จะให้เครดิตนะครับผู้ที่นำเสนอเนี่ยก็คือ ช่องสีภูมิหนึ่งร้อยสิบสองนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านได้ประดิษฐ์อุปกรณ์เนี่ยประมาณนี้เอาไว้ผมว่ามีประโยชน์นะจึงได้ขออนุญาตนะครับเอามา พูดคุยนะครับเพื่อที่จะ นำเสนอกันนะครับก็จะเป็นลักษณะของ แสงเลเซอร์นะครับที่เห็นอยู่นะครับด้านหน้าจากการมองศูนย์นะครับ นะตรงนี้นะครับสมมติว่าจับศูนย์พอดีนะครับจะเห็นตัว แสงเลเซอร์นะครับสีแดงอยู่นะโฟกัสศูนย์หน้านะครับถ้าสมมติว่ามีการ ย้ายนะครับย้ายศูนย์หลังไปที่ทางด้านขวานะสมมติว่าเลื่อนมาเลยครับ ทางด้านขวานะครับแล้วทำการจัดศูนย์พอดีนะครับเหมือนเดิม นะ จัดศูนย์พอดีนะครับให้ศูนย์หน้าเนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์หลัง จะเห็นนะครับว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยจะไปทางด้านขวา นะกลับกันนะครับถ้าเผื่อว่า จัดมาทางซ้ายนะครับ แล้วจัดศูนย์พอดี นะ ก็เห็นนะครับว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยไปทางด้านซ้าย ถ้าเผื่อว่าปรับให้ศูนย์หน้านะครับปรับให้ศูนย์หลังเนี่ยลงข้างล่าง นะลงข้างล่างนะครับ แล้วจัดศูนย์พอดีนะ กลุ่มกระสุนนะครับก็จะลงข้างล่างอันนี้มองไม่เห็นนะครับเพราะศูนย์หน้าเนี่ยมันบังยกขึ้นอีก จับพอดีอีกนะครับ จะเห็นว่าเลเซอร์เนี่ยมันจะถูกยกตัวขึ้น กลุ่มกระสุนก็จะขึ้นตาม อันนี้คือศูนย์หลังนะครับ คือมันจะไปตามศูนย์หลังเลย กลุ่มกระสุนจะขึ้นอยู่กับศูนย์หลังนะครับ ปรับไปทางไหนกลุ่มไปทางนั้นนะ ต่อมานะครับศูนย์หน้า ถ้าสมมติว่า ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ตอนที่ ยิงปืนลูกซอง เอ็ม แอล ที สิบสอง เนี่ย กลุ่มมันลงล่างนะ คือกลุ่มเนี่ยมันลงล่างเลยนะครับ สมมติว่าผมจะลองนะครับ ปรับให้ศูนย์หน้าเนี่ย ลงข้างล่างนะครับ กดลงล่างเลย กดลงล่าง นะ ปึ๊บ แล้วจัดศูนย์พอดีนะครับ นะจัดศูนย์ให้พอดี นะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า กลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะย้ายขึ้นไปข้างบน นะนั่นก็คือนะครับ ถ้าเผื่อว่ายิงแล้วนะครับ ปกติเนี่ย จัดศูนย์นะครับ พอดีแล้วเนี่ยยิงแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มเนี่ยมันลงล่างนะครับสมมติสมมติว่ามันลงล่างเนี่ยเราก็มีหน้าที่นะครับ ปรับศูนย์หน้าเนี่ยให้ต่ำลง เพื่อชดเชยนะครับ กลุ่มกระสุนเนี่ยให้มันขึ้นมาข้างบน นะกลับกันถ้ายิงแล้วเนี่ยจัดศูนย์พอดีนะครับ กลุ่มกระสุนเนี่ยมันอยู่ที่ด้านบนนะสมมติว่าอยู่ด้านบนนะครับ เรายกศูนย์หน้าขึ้นนะครับศูนย์หน้าขึ้น นะแล้วจัดศูนย์พอดีนะครับฟืบ กลุ่มเนี่ยมันก็จะลงล่าง นะเป็นไปตามนั้นนะครับนี่ ก็เป็นสั้นๆนะครับ เรื่องของการจัดศูนย์ปืนนะสรุปนะครับอยากได้กลุ่มไปทางไหน นะจะปรับที่ศูนย์หลังนะครับ ขึ้นกับศูนย์หลังเป็นหลัก ย้ายขวากลุ่มไปขวานะครับ ย้ายซ้ายกลุ่มมาซ้ายนะครับ ย้ายขึ้นนะครับ กลุ่มก็ขึ้น เอาลงกลุ่มก็ลงนะครับกลับกับศูนย์หน้านะครับ ถ้าเผื่อว่ากลุ่มเนี่ยมันอยู่สูงนะจัดศูนย์พอดีนะครับ กลุ่มอยู่สูงเนี่ยอยากให้ลงต่ำก็เอาศูนย์หน้าเนี่ยยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเพื่อทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ยมันลงต่ำมันจะกลับกัน นะแค่นั้นนะครับ
ทีนี้มาดูที่ตัวปืนนะครับ Khan Arms MLT สิบสอง นะปืนลายพรางทหารนะครับ เป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติ นะครับปืนกระบอกนี้ จับถือปืนทุกครั้งนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ดึงคันลังลูกเลื่อนนะครับ ตัวนี้เพื่อเคลียร์กระสุนในแรงเพลิงนะครับ ดูให้ดีนะ ปืนปลอดภัยนะครับปลดแม็กนะดูให้ดีนะครับ ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะก็จะเห็นนะครับว่าเป็นลายพรางทหารสวยงามมากนะครับ ความยาวของลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะตัวปืนเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ทางด้านขวาของตัวปืน ด้านหน้าก็จะมี ปลอกลดแสงมาให้นะครับ แล้วก็ช่องคลายปลอกนะครับอยู่ที่ฝั่งขวาของตัวปืนนะเวลายิงก็มันจะดีดออกนะครับทางด้านขวา เพราะนั้นจะต้องประทับขวาในการยิง แมกกาซีนเนี่ยจุได้นะครับห้านัด การบรรจุก็ยัดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับในการปลดแมกกาซีนก็ทำการบีบ นะครับบีบปึ๊บแล้วก็ดึงออก ทั้งทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีรางพิคาทินนี่นะครับติดอุปกรณ์เสริมได้ไฟฉายเลเซอร์ ความยาวตลอดของตัวปืนเนี่ยประมาณสัก แปดสิบ เซนโดยประมาณนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่เล็กกระทัดรัดมาก
มาต่อไปนะครับคือทดสอบนะครับรุ่นนะครับ เอ็ม แอล ที สิบสอง ลายพรางทหารนะครับสวยงามมากๆนะเดี๋ยวลองยิงนะครับกระสุนเปิดดูระยะยืนนะครับจากจุดนี้ก็ประมาณสิบเมตร ตรงนู้นนะครับ ห้านัดอัดเข้าไปเลยตรงกลาง ทีนี้ผมจะต้องประทับ ด้านขวา นะเคยมีประสบการณ์นะครับกับทรงบูพับมาแล้วถ้าเผื่อว่าประทับซ้ายเมื่อไหร่นะครับ นี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับมันจะอาจจะดีเข้าหน้านะครับกระแทกได้ อ่ะลองดูนะครับ จำนวนห้านัด ยิงจบนะครับ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยตอนนี้สังเกตกลุ่มเนี่ยมันจะลงไปข้างล่าง นะครับตอนนี้กลุ่มลงล่างอยู่นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นที่ศูนย์หรือว่าเป็นที่ผู้ยิง อ่ะพาไปดูนะครับกลุ่มกระสุน นี่นะครับ เล็งกลางนะครับลงนี่หมดเลย ห้านัดนะครับทั้งห้านัด เดี๋ยวจะให้พี่แบททดสอบนะครับเรื่องของกลุ่มกระสุนนะว่าศูนย์ปืนเนี่ย กับสายตาผมเป็นอย่างไรนะครับยิงที่ต่อเต่าหัวนะครับด้านบน พร้อมแล้วยิงได้เลยครับ อ่าเห็นแล้วนะครับปลดแมกกาซีน เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับแสดงว่าเป็นที่ศูนย์ปืนแล้วเพราะว่าพี่แบทก็ ลงต่ำนะครับเหมือนกัน เล็งตรงนี้ อยู่ตรงนี้ คล้ายๆกันนะครับโอเคแสดงว่าเป็นที่ศูนย์ปืนนะครับแต่ว่าศูนย์เนี่ยปรับได้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ครับยิงแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันต่ำนะครับต่ำเนี่ยเนื่องจากว่าศูนย์หน้าเนี่ยอาจจะยกสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมจะต้องปรับศูนย์หน้าเนี่ยลงมานะครับชดเชย นะลงมาชดเชยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ปรับลงมาประมาณหนึ่งแล้วนะลองทดสอบนะครับที่ระยะสิบเมตร ตำแหน่งเดิม ลองดูนะครับ ว่าจะเข้ากลางไหม ทดสอบด้วยลูกโอโอบักนะครับ อึ๊บอ่ะไป พร้อม เล็งที่ตรงกึ่งกลางนะครับ อ่า ดีขึ้นนะครับดีขึ้นปลดแมกกาซีนก่อนนะครับเคลียร์ปืนให้ปลอดภัย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กระจาย นะอยู่ที่ เกือบจะกลางนะแต่ก็ยังไม่กลางนะครับต้องอีกนิดหนึ่ง นะครับอีกนิดหนึ่ง ชุดนี้จะให้พี่แปดทดสอบศูนย์นะครับ เมื่อปรับศูนย์หน้าลงมานิดหนึ่ง ลองดู เรียบร้อยนะครับ ปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับ กลุ่มกระสุนนะไปดูนะครับ ก็ถือว่า บานเต็มเป้า นะครับบานเต็มเป้านะ ก็โอเคนะครับถือว่าขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราปรับจนกระทั่งสุดแล้วสุดหน้านะครับขอบคุณมากครับ นี่ กระบอกนี้นะครับจุไปห้านัด ยิงกับเป้านะครับตรงนู้นเลยนะ ไกลๆนะครับ ชุดสุดท้าย มา สมบูพับนะครับ จำนวนห้านัด ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย นะเรียบร้อยนะครับไปดูที่ เป้ากันนะครับสุดท้าย นี่นะครับห้านัด นะอยู่โซนประมาณนี้ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับโมเดลนี้นะครับชื่อโมเดลก็คือ เอ็ม แอล ที สิบสอง นะครับลายพรางทหาร นะสวยงามนะครับเข้ากับตัวหมวกเลย นะโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่น่าสนใจนะครับทรงบูพับนะเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับลูกซองขนาดสิบสองเกจ นะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของปืนเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนนะครับกระบอกนี้เอามาทำรีวิวแล้วก็ยิงทดสอบนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ